วันนี้เรามาดูกันในหัวข้อที่สี่เรื่องรูปแบบการนำเสนอกันเถอะครับ และเหมือนเดิมครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่คอร์สเพจเราจะโตไปด้วยกัน วันนี้เราอยู่กันในบทเรียนที่สี่นะครับ เรื่องสิ่งที่ควรรู้ของการทำแฟนเพจให้ดูน่าสนใจ แล้วก็ดึงดูดคนมากขึ้น รูปแบบที่สี่นั่นก็คือ รูปแบบของการนำเสนอนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง คือทีเนี้ยเจ้าตัว Facebook อ่ะมันจะแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆหน่อย เพราะมันสามารถโพสต์อะไรลงไปได้เยอะมาก รูปแบบการนำเสนอที่เราใช้เนี่ย มันจึงมีเยอะมากๆ ก็คือผมสรุปมาให้เป็น ห้า อันนะครับ มีอันแรกคือวิดีโอ อันที่สองคือไลฟ์ อันที่สามคือภาพนิ่ง อันที่สี่คือแคปชั่นเฉยๆ แล้วอันที่ห้าคือลิงก์จากภายนอกครับ ซึ่งลำดับที่ผมผมเรียงมานี้ มันมีความสำคัญนะครับ โดยอันที่หนึ่งนะครับวิดีโอ เอาเดี๋ยวต้องเล่าอย่างนี้ก่อน คือ เจ้าตัวเอ่อของ Facebook เนี่ยเขาจะปล่อยอัตราการมองเห็นให้ทุกคนได้ฟังผมมาตั้งแต่บทเรียนแรกเนาะ ผมจะได้พูดถึงเรื่องของการมองเห็น สมมติว่ามีเพื่อนอยู่ เออมีคนติดตามอยู่หนึ่งร้อยคน จะเห็นประมาณแค่ สิบ คนหรือน้อยกว่านั้น โอเคไหมครับ นี่คือคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ทีนี้ครับ ด้วยความที่มันเป็นรูปแบบการนำเสนอ ไอ้ตัวของวิดีโออ่ะ เดี๋ยวนี้ Facebook กำลังกระตุ้นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า Facebook Watch เวลาคุณกดไปดูวิดีโอปุ๊บมันจะเลื่อนแถบด้านบนไปที่เป็นรูปคล้ายๆ YouTube อะแต่มันอยู่ใน Facebook นะ เลื่อนไปด้านบนปุ๊บ แล้วมันจะมีวิดีโอเต็มเลย อันนั้นแหละครับ คือ Facebook Watch เจ้าตัวเนี้ย มันจะเป็นการให้คะแนนที่เพิ่มมากขึ้น คือยิ่งยิ่งตัวเพจไหนมีคะแนนมาก ก็ยิ่งเข้าถึงคนได้มาก อาจจะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเคยบอกไปด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้น ทีนี้เจ้าตัววิดีโอเนี่ยจะถูกปล่อยอัตราการมองเห็นให้มาก เพราะ Facebook ต้องการที่จะให้คนเข้าถึงวิดีโอของตัวเองเนี่ยเยอะเขาจะต้องการไปทำสู้กับ YouTube นั่นเอง อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัววิดีโอ มันก็มีโอกาสที่วิดีโอของเราจะได้รับการเข้าถึงที่สูง สมมุติว่าวิดีโอตัวที่เป็นไวรัลของผมนะครับ ตัวที่มีคนดูเยอะๆอ่ะ ตัวที่เป็นคนดูหลักสิบ อ่า สิบล้าน เจ็ดล้าน แปดล้านเนี่ย ผมไม่ได้แคปรูปมาให้ดูนะครับ ลืม <laughs> โทษที แต่ว่ามันจะมีตัวข้างหลัง มันจะเขียนว่าบวก สามร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คืออัตราการมองเห็นเพิ่มไปถึง สามร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เห็นไหม เพิ่มจาก สามร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก จากยอดคนติดตามธรรมดา มันก็คือส่งไปให้คนดูได้เยอะขึ้น แต่ว่ามันก็เกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะครับ การที่มีคนคอมเมนต์เยอะๆ การที่คนช่วยแชร์ การที่คนมีปฏิสัมพันธ์ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คอนเทนต์นั้นของเราไปถึงคนได้มากขึ้น อันนั้นคือข้อแรกนะครับ ตัววิดีโอเนี่ยจะถูกคนเห็นเยอะ อันที่สองคือจะเป็นตัวไลฟ์ จะเป็นรองลงมานะครับ ในปีก่อนๆเนี่ย ปีที่ไลฟ์เพิ่งมาแรกๆเลยเนี่ย ไลฟ์จะเป็นอันดับหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ แต่ว่าในกรณีเดียวกัน ถ้าไลฟ์ของคุณมีคนดูเยอะ มีคนคอมเมนต์เยอะไลค์ก็จะถูกปล่อยอัตราการมองเห็นให้เยอะขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ ส่วนอันที่สามคือภาพนิ่ง ภาพนิ่งก็คือจะลดหลั่นลงมาตามลำดับ แต่ก็เหมือนกันครับ ถ้าภาพนิ่งมีคนคอมเมนต์แล้วก็แชร์เยอะ ก็จะถูกปล่อยอัตราการมองเห็นเพิ่มมากขึ้น ส่วนอันที่สี่คือแคปชั่นเฉยๆ ก็ใช้หลักการเดียวกัน แต่ว่าอันที่ห้าคือลิงก์จากภายนอก อันนี้อัตราการมองเห็นจะต่ำมากๆเลย เพราะ Facebook ไม่ต้องการให้พวกเราคนเล่น Facebook อ่ะออกไป ออกไปยังแอปอื่น ออกไปยังเว็บอื่นเนี่ยเขาไม่ชอบเขาอยากให้อยู่ใน Facebook ของเขาประมาณนั้น เพราะฉะนั้นอ่ะเกณฑ์การให้คะแนนของ Facebook อ่ะเขาจะให้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้รู้เป็นทั่วกันนะ แต่ว่าผมไม่ได้บังคับนะครับ ว่าคุณจะต้องทำวิดีโอเท่านั้น อย่างที่ผมบอกไปนะว่าอย่างเช่นภาพนิ่งถ้าคอนเทนต์ของคุณมันดีจริง มีคนคอมเมนต์ มีคนแชร์เยอะ มันก็ไปถึงคนได้เยอะมากเช่นกัน สมมติว่าภาพนิ่งแบบคอนเทนต์ภาพนิ่งดีมาก กับคอนเทนต์วิดีโอที่มันไม่ดี ภาพนิ่งก็ต้องชนะอยู่แล้วครับ สุดท้ายก็ไปจบกันที่คอนเทนต์ ไปจบกันที่เนื้อหาข้างในอยู่ดี แล้วก็ เกณฑ์การแสดงผลให้แบบเป็นนับคะแนนนะ อย่างที่ผมบอกไปก็จะเพิ่มคะแนน สมมติว่า คะแนนตั้งต้นของเพจคุณมีประมาณอ่ะห้าเต็มสิบแล้วกัน ถ้าคุณทำคอนเทนต์ดีไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะถูกบวกเพิ่มไปบวกเพิ่มไปคุณเพจคุณก็จะยิ่งคนมองเห็นเยอะขึ้น แต่เมื่อใดที่คุณทำคอนเทนต์ได้ คุณภาพตกลง หรือไปแชร์คอนเทนต์อะไรที่คุณภาพมันไม่ถึงครับ คะแนนคุณก็จะถูกลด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 ลงมานะครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อน ทีนี้เกณฑ์การให้คะแนนของ Facebook อ่ะ อันนี้คือรวมทั้งหมดเลยนะครับ Facebook สร้างมาเพื่อปฏิสัมพันธ์เรากับ กับเพื่อนๆของเราครับ ไม่ได้สร้างเรามาเพื่อปฏิสัมพันธ์กับเพจถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนอ่ะ เขาจะปล่อยหน้าฟีดของเพื่อนนะให้เราเห็นสมมติเพื่อนผมอัพ status อย่างเงี้ย ผมก็จะเห็น status นั้นของเพื่อนที่ต้องขอย้ำว่าเพื่อนที่ผมไปกดไลค์ไปกดคอมเมนต์ไปกดอะไรมันบ่อยๆนะครับ อันนี้จะเห็นหรือเพื่อนที่คุณเพิ่ง add เพิ่มเข้ามา อันนี้ก็จะเห็นบ่อยมาก แล้วคุณลองเช็คดูคุณจะเห็นโพสต์ซ้ำๆจากเพื่อนคนเดิมอ่ะ อันที่คุณดูไปแล้วมันก็ส่งมาให้คุณดูอีก อันนี้แหละครับ เพราะว่ามันมันต้องการให้คุณปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนี่ครับ มันก็เลยให้คะแนนการมองเห็นของเพื่อนอ่ะเยอะที่สุด อันดับรองลงมาก็คือจากกลุ่ม อันนี้จากกลุ่มรองลงมานะครับ ถ้ามีอะไรในกลุ่มมันก็จะขึ้น เพราะกลุ่ม Facebook มองว่ามันมันคือ community ที่หลายคนสามารถมาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันได้ เขาก็เลยอยากจะให้คนมาอยู่รวมอยู่ในกลุ่ม แล้วมันจะทำให้เขาอยู่ใน Facebook ได้นานขึ้น ส่วนอันที่สามก็คือเป็นอันที่เป็นแฟนเพจที่พวกเราทำกันอยู่เนี่ยแหละครับ แฟนเพจเป็นอันสุดท้ายเพราะว่า แฟนเพจมันเป็นเหมือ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 นสวนสาธารณะแล้วคนเดินเข้าไปอ่ะไม่ไม่ได้แบบไปไม่ได้แบบไปมีปฏิสัมพันธ์แบบกลุ่มที่แบบอาจจะมองเหมือนกลุ่มคือชมรมชมชมรมนึงก็ได้ แต่ว่าเพจคือสวนสาธารณะที่คนเดินเข้าเดินออกอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับเขาก็เลยปล่อยจากเพจให้น้อยลง เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนทำเพจเยอะขึ้นแล้วมันก็มีทั้งเพจที่ดีและเพจที่ไม่เพจที่ดีและเพจที่ไม่ดีจริงไหมถ้าเขาปล่อยทุกเพจให้ทุกๆคนเห็นน่ะ แล้วเพจที่ไม่ดีมันมันให้คนเห็นเยอะกว่า คนก็ไม่อยากเล่น Facebook ก็ไม่น่าสนุกอีกต่อไปแล้ว คนก็จะออกไปใช้แอปอื่น เขาก็ป้องกันเรื่องนี้โดยการลด reach ของเพจทั้งหมด แต่ว่าถ้าเพจใครทำเนื้อหาที่ดี มันก็จะปล่อยอย่างที่ผมบอกเล่าไปตอนแรกครับ เขาก็จะช่วยเพิ่มคะแนนการมองเห็นให้ อย่างผมก็โดนไปแบบ เพิ่มไป สามร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็เยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็สุดท้ายก็อยู่ที่คอนเทนต์ของคุณแหละครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็อธิบายให้ฟังนะครับ ถึงรูปแบบการนำเสนอที่ Facebook เขาใช้ ทีนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าทุกคนไม่ได้เหมาะกับทุกรูปแบบการนำเสนอนะครับ ถึงผมจะบอกไปว่าวิดีโอมันมัน มันเข้าถึงได้เยอะที่สุดใช่ไหม แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ถนัดอันนั้นตั้งแต่แรกก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ คือมันจะมีบางอย่างที่เราทำได้ดี บางคนแบบเขียนแบบ status ได้แบบโอ้โห อ่านแล้วแบบร้องไห้ โอ้แม่เจ้า อ่านแล้วแบบอินมาก ให้คุณเริ่ม จากอันนั้นครับ เริ่มจากสิ่งที่คุณมีครับ แล้วคุณจะค่อยๆไปได้ดี อย่างเช่นเพจที่ อ่าเป็นนักเรียนในกลุ่มนะครับ เขาก็ไม่ได้เริ่มจากวิดีโอนะครับ เขาก็เริ่มจากโพสต์ที่เป็น รูปภาพอะไรของเขาธรรมดาเนี่ยแหละครับ เห็นไหมทุกคนเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองมีไปก่อนครับ ให้เริ่มได้ลองได้เราโดดลองลองไปทำดูก่อน แล้วคุณจะค่อยๆเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วค่อยๆเห็นว่าเอ้ยมันสามารถเพิ่มอะไรลงไปได้บ้างอีก แต่ว่าเมื่อคุณทำมันไปได้สักพักแล้ว ผมอยากจะบอกว่า ให้คุณ เอ่อเพิ่มเนื้อหาในส่วนอื่นๆเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้เพจของเราอ่ะมันมีมิติมากขึ้น อย่างที่บอกไปนะ ถ้าแบบเพจมันมีแค่รูปภาพอย่างเดียว มันก็อาจจะดูน่าเบื่อไปสำหรับผู้ติดตาม ถ้าคุณแบบบางทีคุณมาเพิ่มเรื่องวิดีโอ เรื่องไลฟ์อะไรเงี้ย เอ้ยมันก็ดูน่าสนใจมากขึ้นสำหรับผู้ติดตามจริงไหม นั่นแหละครับ จะทำให้เพจเรามีมิติมากขึ้น แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าให้คุณเริ่มจากสิ่งที่คุณทำได้ดีก่อนนะครับ โอเคไหมอ่ะ ไปหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่า ทีนี้ ผมก็มีแต่ละตัวแบบว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละอันให้ทุกคนดูนะครับ ลองไปดูซิว่าคุณจะเริ่มจากอันไหนก่อน อันนี้เป็น เป็น อันนี้เป็นวิดีโอหน้าผมเอง อาจจะดูไม่ค่อยเหมือนกัน เพราะตอนนั้นคือยังผอมอยู่ ตอนนี้ก็น้ำหนักขึ้นมาเยอะแล้ว ก็กำลังจะพยายามลดกลับไปให้เท่าเดิมอยู่ อ่า อันนี้ก็คนเข้าถึง เจ็ดจุดสี่ ล้าน ถ้าในสไลด์น่าจะเห็นนะครับ แล้วก็มีความเห็นประมาณ หกพันเจ็ดร้อย กว่าคน และอีกอันนึงก็คือ อ่า อันนี้ หกจุดห้า แสน ความเห็น หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้ครับ เห็นไหม อืม อันนี้คือวิดีโอนะครับ ตัวอย่างวิดีโอ ข้อดีของวิดีโอคือเราจะได้คะแนนเยอะที่สุดอย่างที่ผมกล่าวไปในสไลด์เมื่อกี้เมื่อกี้แล้ว สไลด์ก่อนหน้านี้ แล้วก็มันจะเข้าถึงอารมณ์คนได้มากกว่า เพราะอะไร คำตอบง่ายๆเดียวเลยคือเพราะวิดีโอเนี่ยมันมีทั้งภาพที่มันเคลื่อนไหว แล้วก็มีเสียง แล้วก็มีดนตรี มันสามารถบิวให้เข้าถึงจิตใจเราได้มากกว่า ก็ดูยูอย่างอย่างหนังอ่ะ หนังทำไมคุณถึงชอบดูหนังแล้วคุณอิน ทำไมคุณดูซีรีส์แล้วคุณอิน ก็เหตุผลเดียวกันนั่นแหละครับ นั่นก็เพราะว่า มันมันมันมีสิ่งที่แบบเคลื่อนไหวอะไรอยู่แล้วมันมีเพลงมีบิ้วอะไรเงี้ยมันจะเป็น อันนี้มันจะเป็นลงลึกในเรื่องของการทำวิดีโอแล้วผมผมให้สั้นๆแล้วกันเพราะว่าวิดีโอนี้ถ้าไปพูดถึงหลักวิธีการทำมันนี่โอ้โคตรยาวเลยครับแบบละเอียดมากคุณจะต้องแบบมานั่งเรียนแบบตั้งใจจริงๆอ่ะถ้าคุณจะทำวิดีโอสักวิดีโอหนึ่งนะให้ดีให้ดีนะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าอยากทำไปได้ทำไปก่อนเลยนะครับแบบอินอารมณ์ศิลป์มาถ้าอยากลองทำวิดีโอลองทำไปเลยครับเดี๋ยวผมจะมีเอ่อในช่วงท้ายๆของคอร์สนี้นะเดี๋ยวจะมี ให้เป็น guideline สำหรับวิดีโอให้ทุกๆคนสามารถไปเริ่มต้นได้เลยง่ายๆครับแต่ว่าคุยทั้งหมดคงไม่ไหวนะครับเพราะว่าเนื้อหาในการทำวิดีโอนี่คือเยอะมากๆนะครับเรียนกันแบบหลายชั่วโมง ประมาณเป็นหลายวันเนี่ยกว่าจะจบโอเคไหมครับ อ่ะทีนี้ วิดีโอเนี่ยสามารถสื่อสารได้ดีกว่าได้ดีกว่าถูกต้องไหมเพราะเราไปนั่งดูเขาพูดไงแต่ข้อเสียคืออย่างผมบอกทำมันทำได้ยากแล้วบางทีหลายๆคนไม่เคยออกหน้ากล้องมันจะเขินครับผมเป็นครับถ้าคุณลองย้อนไปดูวิดีโอแรกๆของผมอะโอ้โหนั่งแบบตัวเกร็งเป้เลยพูดแบบอืมเนี่ยยังไงดูแล้วยังเขินตัวเองเลย แต่ว่าถ้าอยากจะทำเป็นวิดีโอมันก็ต้องกล้าก้าวแรกออกมานะครับกล้าลองทำวิดีโอแบบนั้นผมลองเคยคุยกับเพื่อนๆที่แบบมีคนติดตามเยอะๆอะหลักหลักล้านนี้เขากลับไปดูวิดีโอแรกๆของเขาก็เป็นเหมือนกันครับรู้สึกเขินรู้สึกแบบเอ้ยฉันทำไปได้ยังไงเนี่ยแต่มันต้องเริ่มจากจุดนั้นก่อนจริงๆครับผมไม่ได้บอกนะว่าตอนนี้ผมพูดเก่งพูดดีอะไรต่อหน้ากล้องแล้วนะครับมันก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งเพราะว่าเราก็ทำมันมานานเนาะเหมือนก็เหมือนเราฝึกฝนมานานมันก็ต้องดีขึ้นเป็นธรรมดาถ้าไม่ดีขึ้นนี่ก็แปลกแล้วโอเคไหมอ่ะอันนี้เป็นวิดีโอนะครับ ส่วนอันที่สองคือเป็นไลฟ์อันนี้ผมค่อนข้างไม่ค่อยทำบ่อยนะครับเพราะผมไม่ไม่ค่อยชอบแบบ ถ่ายทอดสดเท่าไหร่เพราะผมชอบมีปัญหากับระบบมันเยอะผมก็เลย ตัดปัญหาคือไม่ทำเลยแล้วกันอ่ะแต่ว่าไลฟ์ข้อดีมันมีนะครับคือมันจะได้การมีส่วนร่วมเยอะเพราะเวลาเราไลฟ์ครับคนก็จะคอมเมนต์ตลอดเวลาคุณลองไปดูไลฟ์สิครับมันจะได้คอมเมนต์น่ะรวมๆประมาณแบบบางทีก็ร้อยกว่าคอมเมนต์ ยี่สิบสามสิบ คอมเมนต์อย่างเงี้ยมันเยอะมากนะครับมาแล้วมันเป็นอะไรที่สดนะครับมันถามมันมันสามารถโต้ตอบกันได้สดๆอ่ะมันจะสร้างความบรรยากาศได้ดีครับแต่ว่าข้อเสียคือ การที่คุณอยู่หน้าไลฟ์อะครับคุณต้องเป็นคนที่ดึงคนให้อยู่อะคุณต้องมีอะไรบางอย่างที่ดึงไม่ให้ไม่ให้เขาหลุดออกไปจากไลฟ์คุณอะแบบเขาดูไลฟ์อยู่เงี้ยเออไม่ดูละกดออกอย่างเงี้ยคุณต้องมีวิธีการดึงให้เขาอยู่กับไลฟ์คุณตั้งแต่ต้นยันจบให้ได้โอเคไหมอันนี้ก็คุณต้องมีไหวพริบในการแก้ไขสถานการณ์หรือว่าทำให้ ให้เขาอยู่กับคุณได้จริงๆอ่ะแล้วก็มันก็อีกเรื่องนึงคือเป็นเรื่องเนื้อหาที่คุณพูดด้วยนะถ้าเนื้อหาที่คุณพูดมันแบบมันช่วยมันช่วยแก้ปัญหาเขาหรือเป็นสิ่งที่เขาอยากรู้อยู่แล้วเขาก็จะอยู่กับคุณตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนกันครับประมาณนี้นะเป็นไลฟ์นะครับสำหรับใครที่ชอบพูดชอบคุยกับคนอื่นๆเนี่ยผ่านผ่านไลฟ์อะไรเงี้ยอันนี้ก็แนะนำนะครับก็ค่อนข้างเหมาะทีเดียวนะครับ โอเคไหมอันนี้ผมก็เคยไลฟ์ไปอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นภาพนิ่ง ภาพนิ่งก็คืออันนี้ผมก็ค่อนข้างถนัดเหมือนกัน ภาพนิ่งก็คือมันจะทำให้มันทำง่าย แล้วก็ดำเนินเรื่องราวได้ง่าย สื่อสารออกมาได้ง่ายครับ เรียกง่ายว่ามันทำง่ายนั่นเอง เห็นไหมว่าอันนี้ภาพนิ่งที่ผมทำเนี่ยก็ยอดแชร์ก็หกอ่าตอนนี้เป็นไปเจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วครับ แล้วก็อีกอันนึงของติ้งเดียวก็คือ ห้าจุดเก้า พัน น่าจะไป หกพัน น่าจะไปถึงหลักหมื่นได้แล้ว เห็นไหมครับ เพียงแค่ภาพนิ่งภาพเดียวนะครับ เออ มัน มัน มันสามารถดึงดูดคนได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็อันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถดึงดูดได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำวิดีโอเท่านั้น แต่ว่าข้อเสียของมันคือต้องมีทักษะในการจัดวางภาพให้เป็น แล้วก็ต้องสื่อสารด้วยภาพให้เป็นนะครับ อันนี้อาจจะอยู่ที่คุณแล้วล่ะ อ่า อันนี้อาจจะเป็นเทคนิคที่อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในการที่เราจะต้องจัดวางยังไง หรือว่าเลือกรูปแบบยังไงให้มันน่าสนใจมากขึ้น เพราะเราสื่อสารออกไปด้วยภาพเนาะ โอเค ส่วนอันที่สี่นะครับ เป็นแคปชั่นเฉยๆ ซึ่งอันนี้เรียกได้ว่าผมก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน เพราะว่าถ้าผมทำแล้วก็แป๊กเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็แป๊กเหมือนกัน เพราะว่าอะไร ข้อดีอ่ะ ข้อดีก่อน ข้อดีคือมันทำได้เร็วมาก คิดปุ๊บ โพสต์ปั๊บ ได้เลย เสร็จเลย เนื้อหา แต่ข้อเสียคือมันจะได้คะแนนน้อยอย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็ต้องมีทักษะการเขียนที่ดีในระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามันเห็นไหม มันคือมันเห็นแค่แคปชั่นอ่ะ โอ้ คุณต้องเทพมากจริงอ่ะ ไม่มีรูปมาคอยดึงดูดสายตาด้วย คุณต้องใช้แค่แคปชั่นจริงๆอ่ะ ถึงจะให้เขาอยู่กับเนื้อหาของคุณได้ คุณต้องมี skill การเขียนที่ดึงคนได้ดีในระดับหนึ่ง อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือของเพจพี่นิ้วกลม เห็นไหมครับ ได้ยอดแชร์จากตัวแคปชั่นธรรมดาเนี่ย สองพัน แชร์เลยนะ อีกอันนึง สามจุดหนึ่ง พัน แชร์ บางอันเขาเป็นหมื่นเลยนะครับ อันนี้ถือว่ามี skill การเขียนที่ค่อนข้างดีทีเดียวเลยครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนในนั้นที่มีทักษะการเขียนที่ดีก็แนะนำอันนี้เลย ส่วนอันที่ห้าเป็นลิงก์จากภายนอกนะครับ ข้อดีคือมันจะสามารถดึงคนไปยังเว็บไซต์หรือว่าลิงก์โซเชียลมีเดียอื่นๆของเราได้นะครับ อ่า ก็ไปเพิ่มยอดในที่อื่นๆของเราไป แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะได้คะแนนจาก Facebook น้อย เรียกว่าน้อยมาก เพราะ Facebook ไม่ชอบให้คนออกไปไง เขาก็เลยลดการให้คะแนนเนี่ยน้อยมาก โอเคไหมครับ เนี่ยอย่างเนี้ยก็ ก็จะได้คะแนนน้อยเป็นช่องของอะตอมปกรณ์นะครับ อันนี้ผมก็ติดตามอยู่ เห็นไหมครับ จะได้ยอดแชร์แค่ สิบสาม แชร์เอง เห็นไหม คน Facebook ไม่ค่อยปล่อยให้คนเห็น แต่ว่าในช่อง YouTube ของเขาเนี่ย โอ้ ยอดวิวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นทั้ง ห้า ข้อนะครับ เดี๋ยวผม ผมขอให้อีกนิดนึงแล้วกัน ทั้ง ห้า ข้อนี้ คุณไปเริ่มจากอันที่คุณถนัดก่อนเลย ยกเว้นอันนี้นะ ไอ้ลิงก์จากภายนอกเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไปเริ่มจากคุณอันที่คุณถนัดก่อนเลย มี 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 มีสี่อันให้คุณเลือก ลองไปเลือกดู ทีนี้ครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยตัวเองแบบไม่ ไม่รู้ว่าไม่เก่งอันไหน สักอันนึงลองเลือกอันที่แบบมันน่าจะง่ายสุดสำหรับคุณแล้วลองไปเริ่มทำดู ไปลองเริ่มจับกลุ่มเป้าหมายดู ไปลองเริ่มทำคอนเทนต์ดูซิว่ามันเหมาะสมอะไรกับคุณขนาดไหนหรือเปล่า คุณจะได้ลองเห็นเนาะ ต้องไปลองลงมือทำจริงๆครับ คุณต้องไปลอง เรียกว่าไปเรียนรู้จากการลงมือทำดีกว่านี่ผมก็มาเป็น guideline ให้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นความรู้นะ ถ้าคุณไม่ลองลงมือทำมันก็จะไม่เห็นผลลัพธ์ใดๆ แล้วทีนี้ต้องขอบอกเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ พิเศษอีกอันนึงก็คือ หลังจากที่ผมทำมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมทำทุกอย่างแล้ว ผมจะเห็นได้ว่ายอดคนติดตามอ่ะจะเพิ่มได้เร็วที่สุด ถ้าเราทำเป็นวิดีโอนะครับ อันนี้บอกไว้นะ เป็นเคล็ดลับ คือผมทำภาพนิ่งอ่ะได้ยอดแชร์แบบหลักพัน หลักห้าพัน หลักหมื่นตลอดเลย แต่ว่าคนติดตามเพิ่มน้อยมาก กลับกันเนี่ยผมเพิ่งมาทำวิดีโอ ผมเพิ่งเรียกว่าเพิ่งกลับมาทำวิดีโอแล้วกัน คือผมไปทำอย่างอื่นไปหาประสบการณ์อื่นๆมา ผมก็ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอมากเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็เลยกลับมาทำวิดีโอค่อนข้างบ่อย จะเห็นเลยว่าผู้ติดตามก้าวกระโดดมาก คือตอนนี้เพิ่มมาจะแสนคนแล้ว คนกดติดตามเห็นไหมครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งทั้งที่เมื่อก่อนก็ยอดยอดพอๆกับ เอ่อไอยอดยอดยอดภาพนิ่งอ่ะ มันก็เยอะอยู่ แต่คนติดตามเพิ่มไม่ได้เยอะขนาดนี้อ่ะ เพราะว่านี้ก็ถือว่าเป็นเป็น secret แล้วกัน เป็นความลับที่ผมอยากจะแถมให้ทุกๆคนที่ อ่าน่าจะโชคดีที่ยังฟังกันมาถึงตรงนี้ที่ยังเรียนมาถึงตรงนี้นะ ให้เป็นโบนัสเป็นของแถมไปนะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็จริงๆเรื่องของวิดีโอเนี่ยมันมีอะไรน่าพูดเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะเอ่อสามารถลองพิมพ์ไว้ข้างล่างด้วยเดี๋ยวผมอาจจะคิดว่าเอ้ยอาจจะสอนวิดีโอให้คุณเพิ่มเติมก็ได้ แต่อาจจะแยกเป็นอีกคอร์สนึงนะครับ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะมากจริงๆนะครับ แต่ว่าเพราะว่าถ้าจะสอนจริงๆต้องรวบรวมเนื้อหาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งผมมองว่าเอ้ยยุคนี้มันเป็นประโยชน์นะครับสำหรับตัววิดีโอเอง อันนี้ก็สามารถลองแลกเปลี่ยนความเห็นพิมพ์ลงมาข้างล่างได้ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับในคอร์สนี้ผมก็จะสอนเหมือนกันในบทท้ายๆนะที่ผมวางในสารบัญไว้ อ่ะแล้วก็มาถึงเวิร์กช็อปของเราแล้วครับเวิร์กช็อป ลองเลือกซิว่ารูปแบบที่คุณจะนำเสนอครับ ว่าคุณเหมาะกับแบบไหนมากกว่ากันอ่ะลองให้คะแนนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณอยากจะนำเสนอ เนื้อหาในเพจของคุณแบบไหนครับ อย่างเช่นในตัวเนี้ย ของ ของผมตัวอย่างก็คือพ่อมดคอนเทนต์ผมจะนำนำเสนอ <coughs> ในรูปแบบของวิดีโอ รูปภาพ ไลฟ์ แคปชั่น แล้วก็ลิงก์ ส่วนติ๊งเดียวก็เปลี่ยนได้เป็นรูปภาพ วิดีโอ แคปชั่น ไลฟ์ แล้วก็ลิงก์ เห็นไหมครับ เนี่ย แต่ตอนนี้ติ๊งเดียวก็เปลี่ยนได้เป็น เป็นวิดีโอมากกว่ารูปภาพแล้วนะ เออ มัน มันพอๆกันละ ตอนนี้ลอง ลองเลือกแล้วลองคอมเมนต์มาบอกมา มันจะได้เป็น ตอกย้ำกับตัวเองไงว่า เออ ฉันจะทำแบบนี้ก่อนนะ ให้ความสำคัญกับอันที่มัน ที่รูปแบบที่มันเหมาะกับคุณก่อนจริงๆนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อที่สี่นะครับ โอเคไหมนะสำหรับหัวข้อที่สี่ก็มีประมาณนี้นะครับ อาจจะใช้เวลาเกินมานิดนึงก็ต้องขออภัยด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้า วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ